ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีสาระข้อกฎหมายมาเล่าให้ฟังว่า กู้ยืมเงินกันแล้วเกษตรกรเนี่ยนำใบสปก.ไปประกันการชำระหนี้ ไว้ให้เจ้าหนี้เนี่ยยึดถือไว้ แล้วต่อมาปรากฏว่าผู้กู้หรือเกษตรกรเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ เจ้าหนี้ จะฟ้องยึดที่ดินสปก.เนี่ยได้หรือไม่อย่างไรแล้วใบสปก.เนี่ยเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ยึดถือไว้ หรือไม่คลิปนี้จะมีคำตอบ คืออย่างนี้ประเด็นนี้คือเอากันตรงๆเลยนะครับว่าในความเป็นจริงนะในทางปฏิบัติเนี่ย ก็มีเกษตรกรหลายท่าน ก็ เงินไม่พอใช้ขาดสภาพคล่องก็คือว่า มันยังไม่อยู่ในฐานะที่ว่าจะมีเงินเหลือเฟือมากนะ ก็จะมาทำประโยชน์ในที่ดินแต่ละครั้งหรือจะมาทำนาปลูกมันปลูกสับปะรดอะไรต่างๆในที่ดินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเงินไม่พอก็เลยต้องไปกู้ยืมเงินกับนายทุนหรือกับคนที่เขามีกำลังทรัพย์มากกว่าตน แล้วปรากฏว่าเมื่อไปกู้เนี่ยก็มีการทำสัญญากู้ยืมเงินกัน แต่ทีนี้เกษตรกรเนี่ย ก็มีใบสปก.ใบอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.หรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือโฉนดสปก. ท่านพอทราบไหมว่าเป็นยังไงเนี่ยผมยกตัวอย่างนะคล้ายๆโฉนดนะครับจะเป็นใบแข็งอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วของสปก.เนี่ยเขา จะเขียนว่าหนังสืออนุญาต ให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินปฏิรูปที่ดินซึ่งจะแตกต่างกับโฉนดที่ดินหรือนส.3 แล้วสปก.เนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะมีการระบุเลยว่าห้ามแบ่งแยกหรือบังโอนสิทธิ์ไปยังผู้อื่น เว้นแต่ตกทอดทางมรดกหรือโอนแก่ทายาทโดยธรรม นั่นคือที่ดินสปก.นะจะแตกต่างกับโฉนดโฉนดจะเขียนชัดเจนเลยว่าโฉนด นะครับนี่คือข้อแตกต่างเอาแหละทีนี้ท่านเอาโฉนดใบนี้เอาเอกสารสปก.ตัวนี้หนังสืออนุญาตตัวนี้นะ ไปให้เจ้าหนี้เขายึดถือไว้ในตอนที่ท่านกู้ยืมเงินกับตัวเจ้าหนี้ อาจจะกู้กัน200,000นะเอามาลงทุนในที่ดินแปลงนี้แต่ปรากฏว่าชำระไปได้บางส่วนแล้วเกิดผิดนัดไม่สามารถที่จะชำระให้กับเจ้าหนี้เขาได้ครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญากู้ยืมเงิน ทีนี้พอผิดนัดขึ้นมาเนี่ย เจ้าหนี้เขาก็ทวงสิครับ แล้วเขาฟ้อง พอเขาฟ้องเจ้าหนี้จะฟ้องประเด็นไหนได้เจ้าหนี้ก็ต้องฟ้องตามสัญญาเงินกู้ที่ท่านไปทำไว้ และไอ้ใบสปก.เนี่ยนะครับที่ท่านใบสปก.เนี่ยที่ท่านเอาให้เจ้าหนี้เนี่ย ยึดถือไว้เนี่ยเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ยึดถือไว้นะจนกว่าคุณจะชำระหนี้ให้เขา ถามว่า แล้วถ้าเจ้าหนี้ฟ้อง พอฟ้องปุ๊บเนี่ย ท่านสู้คดีตัวเกษตรกรตัวลูกหนี้สู้คดีผู้กู้สู้คดีแล้วปรากฏว่าแพ้คดีศาลท่านก็พิพากษาให้ชำระ เงิน 200,000 แล้วก็ดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าตัวลูกหนี้เกษตรกรผู้นั้นเนี่ยเขาไม่มีเงิน แล้วทีนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ย เขาจะนำเจ้าพนักงานบังคับคดีมายึดที่ดินสปก.ได้หรือไม่ ผมบอกไปแล้วหลายๆคลิปนะผมเคยทำมาแล้วว่าที่ดินสปก.เป็นที่ดินของรัฐ รัฐอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเป็นสิทธิเฉพาะตัวเกษตรกรแต่ละคนแต่ละรายซึ่งต้องพิจารณาตามคุณสมบัติต่างๆของสปก.และสปก.ก็เป็นที่ดินของรัฐที่ให้ประชาชนให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์เป็นสิทธิอนุญาตเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้จะยึดที่ดินสปก.ของท่านไม่ได้นะครับ แต่ใบเอกสารโฉนดสปก.เนี่ยเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ยึดถือเอาไว้จนกว่าลูกหนี้หรือผู้กู้หรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ นี่ครับ ฟันธงแค่นี้แหละครับประเด็นมันมีอยู่แค่นี้เองว่าเอกสารสปก.เจ้าหนี้ยึดถือได้แต่คุณถ้าถูกฟ้องมาคุณก็ต้องชำระหนี้ส่วนนั้นให้เขาเพราะคุณเป็นหนี้เขาจริงเนาะถ้ายังไง คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ